อืมคิดไม่ทันหรอกมุกเสี่ยวเสี่ยวโอ้ยแค่บอกคิดถึงคำเดียวก็น่าจะเกินพอแล้วมั้ง มาลุยครับ ทานข้าวที่บ้านแล้วมันแย่ครับเลยออกมาหาแนวกินอ้อแนวแก้นอกบ้านมา
ทางนั้นก็ว่าสิกิน อันนี้ก็ว่า สิกินกับปลากระป๋องแล้วทางนั้นก็ได้บัดวันนี้หมดโทรมาไปคุณอลัด
อืม
ดูการเสวนาระหว่างกินข้าวนะครับเนาะอ่าแบบเขาเรียกว่าแบบแบบสมจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อิงนิยายนะครับอ่ะ สนทนาเขา โอ้ย นั่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะไม่คุยแล้วผมจะคุยเฉพาะในวงกินเขานะครับนะ เอา บอกจะไปนะบอกจะไปนะ เงือไปไอ้กันเลิศนะ
จะก็ของไงเนาะ
อืมผมเนี่ยเฮียไหม
โอ้ยคัน
คันหู
มึงช่วยทำทาบอกกูนี่เนี่ย
กะคันบ่
โอ้
คันหู
เขาหี
เว้าดีๆ
อืม
อืมมีคนตัวคุยมา
อันนี้ไปนั่นเป็นพี่ใบบอก จะบาทกับเราจะบาทบอก
ผู้ใหญ่
น้ำพี่ใบไหม
มันยังใบแล้วไม่เป็นเพิ่น
คือว่าไปเลยต้นไม้ไม่ใช่ใครก่อน
ต้นไม้ก็ต้นไม้ มันยังแปะที่น้ำเพิ่น
บ่
เออ
เอาไปซื้อวะ
อยู่ที่ไร
ต้นต้นอะไรย่อมไหม
เอา
ที่ได้ไปเอาที่พื้นน่ะเพิ่น บ่ได้แปลงหรอก
ผมไม่แปลมั้งอืมเดี๋ยวเขาบอกให้แปลบอกเขาบอกให้แปลอยู่อืม
นะ
กับปันไว้ นั่นเพิ่นก็ว่าว่า
แม่แม่แม่ก็ย่อมมันเป็นอ้อยไฟดีมันมันมีทางมันแม่นมันน่ะ
แม่น งานตาย
อืม
เต็มอยู่งาพื้นหน่อยอัน มันกูขึ้นไปอันตัดต้นอยู่หลอดเถียงเพิ่นอยู่หั่นแกนขึ้น ว่าไปก่อนสิใส่จนอันนี้พอแห้งนะ
ตอนแรกต้นนี่ข่อยข่อยบ้าบอกเยอะข่อยข่อยจะไปขายเป็นไม้ไม้ที่ว่าเขาซื้อไหม ไม่ไม่ไม่ประดับอยู่ไม่ประยอมไหม บอกเขียวถาเมียเขาถาเขาแก้โอนเงินมาอย่างไรเนาะ แล้วบ่เดียว
มาเลี้ยงไม้อยู่หั่น บนเดือยไม้
อืม
มันเดือยไม้อัน เป็นไม้อัน แป้นอันเมื่อ ก็จะขายให้ผู้
เออ
หนึ่งเงินหลายบาทอยู่อันเพิ่นว่าเดือยเสาหัวเพิ่นเอาอ้อมหัวเพิ่น
ผมเสียส่งว่า
เดี๋ยวที่เจ้าแล้ว เพิ่นก็บอกให้ผู้ไปขนฝุ่นเลยขี้หมอออกเพิ่นว่า
อืม
ไม่บกแม่ขายบ่
รถคนเล็กอยู่เนี่ยเพิ่นว่าซั่น
ที่เป็นพินิจเนี่ยตอนไม่บอกหรือมันเนี่ย
ผู้ใด
ลูกพินิจตัดมันมันว่าลูกพินิจตัดอยู่ไอ้หน้าไอ้สอนไหมไอ้หน้าเพิ่นหลังมึง
บ่ตัดได้เอาซื้อเป็นต้นเลยดิ
เขาเขาเขาขัดต้นไหมว่าไม่บกนะ
นับ นับ
เห็นเขาไป เห็นจุ๊บไหนเมียเกี่ยวส่งส่งท้ายโลส่งไล่ไปเขาเบิ้งเขาเพื่อจะว่าเพื่อรับซื้อไหม แต่แต่ความมันไม่ได้ยากเลยเขาไปเห็นร้านอยู่บ้านนกโขงมาร้านรับซื้อไม้ประดับมาเขาไปถามไหม
นะ
ว่า
ท้ายโลให้พ่อมา
แจกกันเลย
ที่ว่าอันนี้สิเป็นต้น
นี่ก็ไปขุดอยู่นี่
ที่ว่าอันนี้สิเป็นต้นอัน
พี่เธอแค่ใจเดียวแกเบียร์
มาเหยียบมาเหยียบมา
มันเด้อกินเหล้า
กินมาได้ก็กินนะไหนดีกินต้องทำนั่นมันเหยียบ
บ่ได้กิน
ฮะ
บ่ได้กินข้าวได้กินเหล้าแล้วนี่
อืม
ดู
เอาเดี๋ยวมากินเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จังว่าเหลืออันนี้กินเหล้าอยู่ <laughs> กำลังกินเหล้าอยู่นี่เหล้าหลายๆ
กินของหรือกินของ
แต่ว่าหันก็บ่รู้จักซ้ำ
เรายังว่านอนติ ฮะ มึงยังมานอนติ
นี่เว้าหยอกบักฮิโร่ฮิโร่แม่ซุมาเอิ้นกูไปส่งไว้เนาะ
อุ้ย เก่งเลย
ปานกูเคยเห็นหน้าจักเที่ยมาเอิ้นกูยันรถไปส่ง
ไหลเหรอปะ หยอดไป
กินบ้า กินบ้า
เลิกฟอกิน
เขาบ่เป็ด
อย่าเรียนน้ำกันบอกบ่กิน
นี่ตำบักทั่วนี่ก็ตำบักทั่วคือกัน
อืมบ่กิน
ลิ้นพอปะเนี่ย
บ่กิน
บ้า
อืมบ่กิน
บ่กินก็ดีกันล่ะบ่เปลียง
เอาพยายามพยายามพยายามพี่ลูก เดี๋ยวมันบอกทัศน์กันมั่งนิ่มเขาดิ
บ่ใช่เทพว่าบ่ใช่หมด
บ้าปวดบ้าหลุด
เอิ้นโทรศัพท์เอิ้นเบิ่ง
อืมให้ด้วยเนาะ น่านั่งกันเขาเนี่ย
ฮะ
หยอกหยอกกล้องแล้วหยอกเลยเออนั่นละเออนั่นละ เขาเรียบเขาเรียบ
เรือมาหาเก็บกระทะทองแดง
อืม
บางหาบางหา
อย่า
อืม นุกนางก็ไม่ได้กินข้าวเจอกันอะไรเขาเด็กๆนะเด็กมาแล้วพวกผมนี่แหละไป
บาย
มีของใหญ่
อืม
ของเงี้ย อันนี้มี
เออ
อันนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ หันมาหันมาหันมา
มีของไงไงจำพีเห็นบ่พี่
อืม
ไงจำพี
โลโลโล
เออนานนั่นละเลยเลย
เอ๊ะ ไอ้เที่ยวผิดมึงเลย
ไปกันเลย
มันไปบ่ เวลาที่ว่าเป๊กบ่
บ๊ายบาย
แม่ไม่เธอมาเป็ก
บ๊าย
บ่ไปไปไป
บาย
บาย
บ่ไปไปไปเป๊กผลิตโชคบ่
บักกักก็มีแล้วเด้อ
บ่เออนี่เป๊กอันนี้มาว่าเป๊กผลิตเป๊กกักโอ้
กักก็มีแล้ว
มาเป๊กแนวอื่น
บักกักก็อยู่อั่น เฮียนนั่น เฮียนนั่นเจออเด้อ
อืม
เป็กมือเจอกัน
อืม
โอเค
กูว่านั่นมันเจอกันเนาะ บอกแจ้งตัวไปโรงเรียนไอ้
เออ
ฮะ
ยินแล้ว
ตามหมา
ยินแล้ว
บาย
บ่ตามที่ไหน ไอ้กันรอมาไอ้กันรอมา
อากรอนะ
ว้า เย็บเป็ด
ไอ้ก็ของไงเนาะ
อืมประมาณนี้นะ
ฮะ
กินเหล้ามาหลายเติบลืมแต่เกือบเสือกบ่ลืมเขาว่าน่ะ
บอกว่าแม่ เร็วเกิน โอ๊ย
กินเหล้ามากกันหลายเติบ แม่งลืมแต่เกือบเสือกบ่ลืมเขาว่า มันครับผมเอง
ฮะ
อืม
ครับผมเองบอกมาว่ากินเหล้าเบิดกันตั้งหลายเติบลืมแต่เกือบเสือกบ่ลืมเขา
บอกว่าเป็นเนาะ
ว้า สรุปแล้วสี่ซ้ำซากครับ
ก็อยู่บ่ลืมแต่อัน บ่ลืมแต่กระแลง
มาครับ
เพชร ทองแดง
นั่นนี่ครับอ่ากินข้าวด้วยกันตอนข้างในโอ้สุดแซ่บครับเนี่ยมัน จะมีเมนูนี่ครับมันจะมีอาจจะว่าลิ signature ก็ว่าได้ดิกระบอกตัวครับโอ้ยไม่ใช่ถั่วตาหรือถั่วลิสงหรือถั่วอีหยังวะไปถั่วโอ้ย
แล้วถูกใจไหม
ฮะ นัทวดีโอ้ยผู้ใดครับนั่น
คุณจะหมามาตากแดดมันเฮา
นานทรงโอ้ยจากสีแซ่บๆครับนั่นละ น่ารักครับวันนี้ครับ มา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  add add เป็นเพื่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจัดการให้ นัทวดีไปแล้วว่าน่ารักครับวันนี้ครับ มันอยากอยากอยากมาครับ
เอาหลับกันกัน
น้ำยังมันก็สิบ่ได้เติมน้ำได้อยู่ เติมก็มาหันมันก็เว้นน้ำกินก็บ่มีว่าซั่นเห็นไปปลูกมันก็ยังแต่น้ำแข็ง
มาครับอ่าครับบรรยากาศตอนกลางกินข้าวตอนเย็นครับเราน่าจะช่วงทุ่มหรือสองทุ่มโดยประมาณกันครับ
แค่ขาวเลย
อืมอันอันนี้ผมมีสคริปต์ด้วยครับอ่าพูดตามความรู้สึกจริงๆครับเนาะ
เฮ้อเฮ้อ
อันนี้อันป่นกระป๋อม
อืม
ต้มส้มกระป๋อม
เชฟ เชฟกระทะทองแดง
อืม
นั่น เข้าบ้านเถอะ ไม่เบิดบ่
บ่
อุ้ย เรือซะครับรักทุกคนครับเนาะ
นี่มันยังนี่
รักเธอนะ เอามากินแบบมา
เอา
อาสะเดาหวานจากสวนคุณประหลัดครับนี่ปลายอยากมันเนี่ย
ตายแล้ว
อุ้ยครับ
มีแดงมันเก็บเหียนี่อยู่
เรามาหลายเด้อ
ทำบักเอเฮ็ดเหียบ่เพิ่นว่ามื้อเช้า
ต้นบานที่ต้นเดียวต้นมันบานเด้
อืม
งามพอเด้
ปลาทูย่าง
บอกไม่
มีปลาทูย่างไหม ไม่มี
ปวดหัวใจแท้ว่าสายตามามันแนมหน้าเยอะเยอะ
ผักกระเดากินกับแซ่บแล้วไปกินกับสุปปลาหน่อยไปแล้วโอ้ไม่กินกับขนมซั่วครับแซ่บบ่
บ้ามากินของน้ำตาลเด้อบุญมวน
อืม อืมไอ้กระเลิศนะ
ไอ้กระลอดเนาะ
<laughs> น้ำตาจะไหล
อาอยู่บ่เขา
เอามา แอลกอฮอล์ดู
อืม
เอา
พอบ่
เออ
จากกูยันมันกินบ่เบิด
เออ
ไอ้กระเลิศนะ
พอ
เมียง
เอาอยู่บ่เอะเขา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะจ้างเนี่ย บักเมียง
ซุปบักบี้มากินน้ำกันเด้อ
นาน
จุบอกเติ้งนี่ล่ะ
อืม ข้างหน้ากล้องกันนะ
เออไม่เห็น
อืม
แหละแหละ
นั่งกับไม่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  อืม
โอเค อ้าม
คือบอกเตือนนะจ๊ะอะไรมันล่ะ
ขนาดจะกินของจะเป็นสีแซ่บครับน้อง
สีแซ่บเออคือฟังกินกินสีเย็นเหี้ยแตกเหี้ยแตน
ขออนุญาตหยาบบรนนะครับถ้าไม่อย่างไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนกับเหมือนเดิมถ้าชนชาติและมีความจังไรในจนชาตินั้นขาดหมูมีสหายสีแซ่บ มันเราดอกได้อย่างเหมือนกันละ จะรับแนวแก้วผมหรือจะรับตัวผมไปรับทันดี ที่แซ่บฝันเราไม่เจ้านะ ไอ้กันร้อนนะ มากันนะ ไอ้กันร้อนนะ
อัดไปเลยเนาะ
เออ
เจ้าขี้ไล่เนาะว่าอยู่ด้วย
ถ้าอยากได้บทบ้านได้รถหลวงมากับพี่ แต่ถ้าอยากได้สีแซ่บ นอนฝันเปียกกันเลยพี่เจ้า ไอ้กันร้อนนะ
เราได้ขับเกาได้เจ้าดิ
อืมไอ้กันร้อนมา
เงอะ
เว้ย
ต้องบอกว่าดักบ่ได้บ่ได้ดอก
ไอ้กันร้อน
เราได้ขับเกาได้เจ้าดิ เอ๊ะ
เจ้ากระป๋องมือเท่าเด้อ ว่ามือเท่าบ่ได้บอกพริกใส่
ไอ้กันร้อน
โอ้ย
แล้วหนึ่งไปพุ่นนั่นบ่ยังหมดโทรศัพท์มาเอิ้น
ก่อนเนี่ยพักเย้มึงเย้กันไอ้เด้
มากาง มากางเต็นท์ซอยแหน่เพิ่นว่า
เอายศไอ้เป็นไอ้เทียบไปหรือเปล่า
โอ้ย
ยศ
ไปจนว่าฮอดบ่ยัง
ฮะ
บ่มาเป็นมาหน่อยเนี่ย
ยัง
ไอ้เทียบไปหรือเปล่า
ไปแล้ว
คนไม่ได้ไปคนไม่ได้คนอยากนอนแม่คนไปยุ่งคนพวกมันกินเหล้ามันกินดูโดนเนี่ย
อืม
ขอไปคนกินเลยข้าวคนผมไม่ได้คนที่ห้าคนกินไม่ได้คือนะ
เดี๋ยวกูกินข้าวแล้วกูยังกินน้ำได้หลายๆ
อืม
รถไม่สูงกันแล้วเป็นจ้าเชียว
ว่ากินคนกินมันกินกินมันกินเพราะเพราะเพราะสมมติว่ามันไม่ใช่อะไรออกไป
ประกอบแล้วจังเป็นยังยังเป็นยัง
ถ้าบุมันกินกินถากไหม
อืมตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกอันนั้นแจวอยู่
เออ ลอเด้
เออน้ำแตกออกอีกแล้ว
อ
อืม
ในปากค่ะ
น้ำแตกออกจากห้องเครื่องอีกแล้ว สิ้นห่วยหรือ
ท่านบอกเฮ้ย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 นั่นน่ะ
รถไม่สมเหรอ
อันนั้นไม่พอนั้นแช่งเขา
โอ๊ยปากเองไม่เป็น
ไว้
พี่บูไม่
ข้างเขา
กันละ
ก็เลย
เป็นอยู่
เก่า
ถามเลย
ดอก
ไอ้
อ่า
นี่นางไปกินหัวหมูหรือไงวะ
บอกเอาน้ำมาให้ไหม น้ากูจะถีบไปพุ่นเด้อ
แล้วถามพระสมนะ มันไม่นางเจ้าได้กินหัวหมูหรือไงวะ เออซ่อมได้แล้วนี่ก็จะ
เอ้ย
ถ้าดีนี่ซื้อให้กินเลยหัวหมูมันวะ ว่าเรียนสั่นเนาะว่าสั่นเนาะ
มันหัวจิ้มซิมกับเนี่ย
เอออัน
ข้าเก่าพอดีป่ะ
แต่ตัดเบิ่งแล้วมัน
บ่เกี่ยวกับกาด้วยล่ะ
แต่ตัดเบิ่งแล้วน้ำมันแตกออก
สีนั่นแหละ
ที่ที่เนี่ยแบบแบบแบบที่เทียบเก่าเนี่ย
สีหัว
น้ำมันแตกออกต้องเอากาวทาใส่อีก
เขาที่เปลี่ยนใหม่เนี่ย
หือ
ที่เปลี่ยนใหม่มา
กินไหม
ข้าเก่าไปเก่าเนี่ยก็
แต่เฮ็ดรถไอ้ ไม่ใช่เอาดอกบักนี่กว่าเดี๋ยวก็ได้ตังค์เดี๋ยวก็ได้ให้ขายให้อยู่ ก็เลยว่าเออเนาะ
ไม่ใช่ว่าผมบอกผมบอกได้ไม่ใช่ว่าก็รู้แล้วเนี่ย
ก็บ่ บ่บ่ไปสอบเพื่อก็สู้ฟัง
บอกบอกเลยเบิร์ดบอก
บัดมันไก่ได้เสียร้อยสองร้อยมัน มันก็บ่มีมาให้แล้ว
เจ้าถามไหมผมบอกผมบอกเขาเขาบอกเขาเขาตำตำมาคือตำตำตำ
ก็บ่ไปตรวจ
ตำรูปการมันเนาะ
ตำหนักเสีย
มันแม่กันเถอะ
ก็บ่ไปตรวจมันดอก บ่สู้กันฟัง
มึงจะถามเองบอสโทษโทษได้โทษได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถามว่าตัวแทงคือคือแล้วไหม พอได้เบิดพอได้เบิดได้มุ้เจ้าคะแนนงานกับมุ้เจ้าถามอะไรไม่ได้งาน
เดี๋ยวค่อยเจ้า อยู่คาแห่งเจ้ามาเฮ็ดช่วยเขามันก็ว่าจังซี่เนาะ
อืม
ก็เว้าสู่กันฟังอยู่นี่เด้
แล้วบอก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 เลย
ก็ ก็บ่ได้ว่าสิเนาะน้อยก็บ่ได้ว่าอันเจ้านี่ก็ เดี๋ยวสิช่วยกันเฮ็ดช่วย
การทำงานมันต้องมีค่าค่าแรงทุกทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายบ่ได้บ่ได้เบิดบ่ได้เบิด คันมุ้เจ้าบ่เว้าเขียนบ่ได้ ทุกหม่องเนี่ยมันจะบ่จะบ่บ่นี่นะ
โอ้ยทำ
เขาว่าเว้าบ่ได้เบิดมุ้เจ้าก็ต้องเก็บความเก็บความเกรงใจบ่ได้เบิด เออ
ไผกินหวานหิเป็นเบาหวาน
อืม
ไผกินเปรี้ยวหิกินเปรี้ยว
เขาว่าความเกรงใจกันเลยความเกรงใจแล้วสุดท้ายบ่ได้หยังได้บ่ได้เงินนะ ข่อยไปข่อยเพิ่นข่อย ข่อยเคยบอกเขาเว้าเด้เขาเว้าเด้ข่อยบ่ได้สุดท้ายข่อยเว้าแล้วข่อยได้
เดี๋ยวอัน เอารถลงคุณคุณเอาตามมาก่อนเดี๋ยวสิขายให้อ้ายนำดอกว่าซั่น
อ๋อแม่น เด้ๆๆๆ
ก็บ่ได้ว่าดอกว่า
รถไฟเงี้ยเลี้ยวคันหนึ่งมาอีกคันหนึ่งอะ
นี่เอาคันที่สามมา
โอ้
เออ
บ่แม่นที่มันสิมีข้อข้อเสียบางเนี่ยมันมันมีข้อเสียเพิ่นเนี่ย ข้อเสียคือเวลาเฮ็ดงานแล้วมันมันจะค่อยให้เงินเนี่ยข้อยบ่เข้าใจเพิ่นเนี่ย เขาว่าพูดตามความเป็นจริงคนเราเฮ็ดงานมันต้องได้เงินทุกคนได้อีหลี
สอง สองสองคันให้ผมสี่ร้อยป่ะ
อืม
อ้วกอ้วก
ข้อดีข้อเสียมีส่วนเนี่ยเขาเป็นคนพูดเว้าใช่ไหม ทั้งกับซังหักหักเว้าก็เว้าเป็นของเป็นคนนี่ เขาสิว่าเว้ากวนภาษาก็ช่างแต่เขาเป็นคนเพิ่นรักษาน้ำใจคนนี่รักษาน้ำใจบ่ได้อิหยังนะ
โอ้ยบ่เหลือ อาหารลูกเมียกินหยังล่ะ
อืม
เออ
เอาบ่ให้บ่ได้เราบอกไปเลย
อันนี้เอิ้นไปช่วยเองเนาะ
อืม
มื้อนั้นเอิ้นเอิ้นไปล้างเคียงให้
ไอ้เทียบเขาก็เคารพเพิ่นล่ะเพิ่นเพิ่นสอนวิชาแต่ว่าคัน สอนวิชาก็ต้องต้องแยกแยะค่าแรงค่าใช้จ่ายเด้อ
ให้เขาสองร้อยวะ
แม่น
ไอ้ไอ้ ไอ้จะได้นะ
เวลาให้เพิ่นได้คือกันเวลาเพิ่นให้เราก็ต้องให้เราได้คือกันนะ
อืม
ไอ้ก็รอเนาะ
อืมกูก็วางแบบนั้น
นี่ก็บอกให้มาเปิดร้านในชั่วมือ
รอทำเสาปูนบ่
อืม
ถ้าส่งรถถ้าถ้าส่งรถก็ได้หลายแน่
เฮ้ล่ะคน
ให้เราใส่นำกันมันก็ดีเด้มันมันมันนิดน้อยก็ต้องให้เด้มันอีหลี
แต่ยังไม่ได้ก็
อืม
มือละร้อยไป
โอ๊ย
แม่น
อย่าไปใจหลายใจอยู่ดอก
มือละร้อยก็ แนวแก้ก็ว่าว่าไปเลย
อืม แล้วแกมันไปซื้อให้ก็ไล่ค่าแรงของเขาไม่ได้อะไรบ่ได้ต้องไล่เด้ไปออกคือกัน
ไล่ไล่บ่ได้ค่าแรง
บ่คือคันไปซื้อ
แนวแก้ส่วนแนวแก้บ่เกี่ยวกัน
บ่คันไปซื้อให้คันไปซื้อให้เดี๋ยวเขาต้องไล่ใส่ค่าแรงเขานำ พากันออกกันคือกันแหมเพิ่นแม่นเพิ่นซื้อเนี่ยแม่น
แม่น ซ้ำค่าแรงเฮาล่ะ
อืมแม่นๆ
มือสองร้อยล่ะ แก้มือละสองดอก
อืม ตัวนั้นสิเป็นค่าแรงก็ได้มันมันต้องไล่บ่แม่นบ่ไกลต้องไล่เด้
สองดอกสามดอก ไล่
อืมต้องไล่
มากินมันหวานทุก
เพราะว่าเป็นเงินเนาะ
เออ
กัน
บ่แม่น
เพิ่นเพิ่นซื้อมาแหมอืม
เด้อ
กินซุมื้อละมื้อละสามดอก
สามดอกก็ถ้าว่าเกินพอเด้
สามดอกก็
ร้อยห้าสิบบ่เด้
สามดอกก็เอาเงินร้อยหนึ่งวะ เอาเอาให้ เราให้เฮาเด้
อืม บ่บ่อันนี้อันนี้บอกตามความรักมันจริงแล้ว คันมาซื้อให้เล่นนี่คือหนึ่งล่ะเพิ่นก็เอาค่าจะไปยืมว่ามันเป็นเพิ่นว่าอะไรนะหนึ่งเราแค่เราซื้อกัน
แม่น
เราจะไปค่าแรงเลย
โอ้ยทำไมไม่รู้ทำไม
ก็ตีไปค่าแรงกันละ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้
มีคือมีใครมาให้สู่พี่หนู
แม่น
อีเบ
มีดอก
ๆๆๆ
ลาอีเบลาเบลาเดอควาย
ก็มีดอก เอาไปงานให้เขา
แม่น
ควายอีเบลา
ผมจะไปคิดว่า โอ้ของฟรีเพิ่นซื้อให้บ่แม่นเด้ต้องคิดใส่ค่าแรงเอาเงินซื้อกันนะ
ค่าแรงเหรอ
แม่นๆตัวก็ประเมินแล้วกันว่าที่มันบ่ให้ก็ญ้อนว่าค่าแรงนี่บ่รึหม้องใดต้องประเมินเอาประเมินเอาแหม
เอะ เรียว ปากกระเบ
โอ้ให้ไม่ไม่ให้อยู่
อืมๆ
เจ้ายืมมาเห็นจีเนี่ย
บางเที่ยก็อยากว่าเดะแต่ว่าคันไปซื้อแนวแก้เล่นเราก็เราก็ประเมินใส่กันนั้นหม้องนี้นำ
มีนี่ยังก็ไป
อืม
ไอ้กระโดดเนาะ
มันหอมมันมีตัวนี่
มากินมันบาดกันเด้อ
แล้วถือมาไว้ ว่าถือมากินเราเราเลยลืมทำเลยไม่ได้ถือมา
กินข้าวช้อนกันดู
เป็นหยัง
คันเราเราคันเฮ็ดแล้วคันบ่คันเราบ่ให้อิหยังสักอย่างนี่ก็ว่าอยู่แต่ว่าคันเราซื้อแนวแก้นั่นเราต้องต้องไล่เท่านี้เท่านำ
โอ้ เอออะไรใส่อยู่
แม่นๆๆ
บัดที่ถือมา มากินของหวานกันเนาะกินเหล้าแล้วลืมทำมือ มึงพญสมไปซื้อเหล้าซื้อกินนั่นแหละ หลวงพ่อไปได้บ่วงน้อง
โอ้ยมายืนเฝ้าประมาณเลยจนหลงไหม บางเที
โอ้ยเนาะ
เฝ้าใส่เลย เจ้านั่งนั่งอยู่หรอเจ้าอย่ามาย่างบนรถเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปได้บ่วงน้องเลยบ้านนี้
เดี๋ยวรถเจ้าเลี้ยวบ่เป็นว่ะ มามายืนเบิ่งซื่อๆแม่นเด้ ซอเฮาอีก
อืม
ถามไหม
ทำแล้ว
เออ ยืนซอยืนถามยันจนหลงไหมแต่ละเที่ย
อันนี้อันนี้
เออ
แทนใส่นี่ใส่มองใด
เออ
ประตูก็มาได้
ผมเว้าใส่เลยเหรอโอ้เจ้านั่งอยู่ซื่อเบิ่งนั่งเบิ่งซื่อจะมาย่างซอถามมาเลย
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวรถเจ้าบ่แล้วเด้อเออบ่แล้วอีหลี
โอ้น้ำเติมไปแล้วมันแตกออกเหมือนกันเด้
แม่น
เป็นน้ำซิดเหรอกระทะกาวบุรี
เดี๋ยวนั้นแต่ตาเบิ่งแล้วมันหมอน้ำไปล้างหมอน้ำเข้าไปล้างออกนี่แล้วมันก็แตกไปเด้ผมเป็นยังจะล้างอย่างที่ไปส่งมันเอ็นก็ไปน้ำมันเบิ่งนั้นสามพันหาไปเลยที่จะเห็นหมอน้ำเรียกให้เล็กอันนี้นะเล็กแง่ลงไปพุ่น
อืม
หมอน้ำจะล้างจะบอกเขาบริษัททูเสียเพิ่นว่าแม่นอยู่ว่าซั่นเขาอยู่บริษัทเพิ่น
ของมาฮ้อนๆดู
เอาไปบ่สมคือเขาตัว
เอามาใส่ใส่ไม้มันฮ้อนหัวได้เด้
บัดน้ำยาหมอน้ำกันที่ตะนิมก็บ่เติมใส่จักเที่ย
บ่เย็นก็บ่ใส่
เป็นแต่ว่าอันที่รถแล่นไปรถเขาบีบแตรมันปิ๊ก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 รถสิบล้อเขาบีบแตรนะกูนั่งนอนอยู่ท้ายรถนี่ล่ะว่ากูอั่นบ่เข้าไปหน้ารถนำเขาเจ้าไปมันก็ยางแตกเดี๋ยวฝากประท้ายไปควันที่ขึ้นไปฝากนนแดงไปควันที่ไปหาตลาดแจ๊ต้มเงินยางอะไรแตกเปลี่ยนยางแล้วบัดนี้หมอหมอน้ำอีก
มาน้ำหัว มาน้ำอีก อืม
เดี๋ยวจะยางอะไรอีก
อืม
อันผู้เงินเจ้าของเอาไปก็บ่บอกหมู่เขายืมก็เดิมบ่มีเงินอันจ่ายค่าสมก็บ่ว่า
แฟนซ้ำ
มันง่ายมาก
เออ
บางทีเนาะ
คือฟ้าปัญหา
ตัวบ่ได้เอาเอาตามความเป็นจริงนะ
เออ
บางทีกับตัวนั้นได้น้อยตัวก็ถามมันก็ได้เด้
บ่บ่บ่
บ่บ่แม่นเด้อเดี๋ยว
ใครก็อยู่ซื่อเว้ย
บ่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 แม่นต้องมาทำงานเจ้าหน้าที่บ่ครับก็คืออันนึงแหละคันโตก็ต้องที่ว่าไปซื้อของให้เล่นนะต้องประเมินราคาที่มันที่ตัวเขาจะไปยิงไหม
บ่ได้คิดหยังเด้
อันนี้อยู่ไปคันคันที่ว่าใครก็อยู่อยู่ไปอย่างเงี้ยระบบการทำงานอยู่ไปคำว่าเราเฮ็ดงานมัน
ถ้าเพิ่นได้ประกอบแล้วอย่าไปใกล้เพิ่นเลยดิใกล้ได้ยืนห่างๆแน่เออก็บ่ได้ใส่หยิบ
เขา ผมจะว่าใครก็เฮ็ดงานมันมันเป็นคำบอกที่ว่า
หยิบอันนั้นให้อันนี้ให้
มัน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 บ่มีหยังแหมเออเจ้าว่าคำว่าใครก็อยู่ซื่อมันใช้ได้เบิดละคำนี้แต่มันบ่ได้หยังคนเราบ่จำเป็นต้องเป็นงานอย่างไปเฮ็ดงานได้เสียมื้อละสองร้อยห้าสิบละสามร้อยแล้วคนส่วนมากสิคิดแต่ว่าดีกว่าอยู่ซื่อๆมันบ่แม่นเดะ
แล้วเพิ่นจะพ้นมาถามมาเขา
ไอ้เหี้ยใหญ่เขาบ่อยู่ซื่อใส่เขาว่าคนที่อยู่ซื่อๆคนคนเอาไงถ้าคนบ่มีความคิดได้บ่บ่ตามตามหลักเด้
เพิ่นจะพ้นมาถามมาเขา
อืม
บริษัทเขาสิเอาผู้ชายผู้หนึ่งมีสองคนว่าซั่นว่า
อืม
ตัดพื้นงาน
การทำงานเขาสตาร์ทเริ่มที่สามร้อยแรกมือดีกูอยู่ซื้อบ่แต่พอดีกูอยู่ซื้อไปเนี่ย
ตัดพื้นกูเลยว่าโอ้ย ก็จะมาว่าโอ้ยเหรอวะ มาบอกทำไมมันชื่อว่าดี กิโล จับไปแล้ว
ว่าช่วงนี้งานขุดใหม่บ่ทันมี
มีไหมเจ้าไหม
หมูเปลี่ยน
กระถือล่างนั่นแม่น้ำกระมังกับมึงล่างว่าเป็น
งานขุดต้นไม้ของนี่เลย
มือมึงนั่นไหม
ขุดต้นไม้ มือละสี่ร้อย
พี่เอกคนบนโอ๊ยขอโทษขอโทษ
บ่เดี๋ยวนี้บ่บ่บ่รู้ เขาไม่อยากจุดบ่จะเขาว่าเขาอยู่ซื่อระว่างงานแบบ ให้อะไรกันเมื่อแม่นเนี่ย ก็ต้องไม่เป็นการเขายางยางเก่าไปเฮ็ดงานนี่เขาคิดเขาเนี่ยต้องได้เงินมันสิแล้วแต่ให้บ่แม่นเด้ เขาก็คิดว่าแต่ให้มันก็ได้คือกันแต่มันน้อย
เอาของมันก็ซื้อให้กิน
เออเอออันนี้ถูกต้องแล้วแล้วคืออาสมควรแล้วสมควรแล้วคือคือราคานี้
เจ้าเชียร์เรียพี่หนักบ่
เพราะเขาก็มาซื้อแล้วอย่างซื้อตัวบ่ไปคิดทางไม้คือได้ละอืม
ถ้ากินเหล้าก็ได้เมาซุมื้อหรอไปเจ้า
อืมแม่อันนี้บ่ต้องคิดคือเราคุมเลยคุมเลยคุมคุมแล้ว
อันนี้บ่กินเหล้า
อืม
แบบหลายบ่กินน้ำกันเด้อ
บางทีเราก็ซื้อเป๊ปซี่ไปแล้วเราเห็นเลยเคลื่อนอะไรเทียม
กินเหล้า
พระเอกคนบ่ด
สูบบุหรี่บ่เรื่องหียังกับเพิ่น
คนรักสี่คน
อันนี้คือเพิ่นสูบก็คือว่าล่ะ
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งจกตากัน
นั่นนะ
จบไม่ไปซื้ออะไรถึงว่ามันดีว่าถึงมันนั้นเขาว่าถึง
คนอื่นบ่ดี นำเฮา
อืม
การไปว่าถึงที่
อืม
เรื่องอะไรอะไร
ยามเพิ่นมีเพิ่นก็ให้หลาย
แม่การการเฮ็ดงานก็แบบว่ามันตกซุมตกตกประเมินค่าแม่
เอ้ย
มาเฮ็ดมันคุ้มค่าบ่มันประเมินได้บ่ได้
ยามเพิ่นมีเพิ่นก็ให้หลาย
พระเอกคนบ่ดี
ยามเพิ่นมีเออเพิ่นส่งรถเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ให้หลาย
คนปากดีคนอื่น
แม่แม่นี่ดีดี
ให้สี่ร้อยห้าร้อยเพิ่น
เด้อ
ดีแม่แม่นี่มันเป็น
ก็ให้เพิ่นก็กล้าให้
คนปากดีเด็สิ
เป็นให้อยู่ดี
ให้อีหลีกล้าให้อีหลี
อืม นั่นล่ะเราต้องไปคิดทางมาคิดคิดว่าคือว่าล่ะ
เด็สิ
ดีกูอยู่ซื่อไอ้คำว่าดีกูซื่อใส่ได้ก็มันอยู่เขาซั่น
อ่าเขา
โอ้ยละโอ้ยละโอ้ยละโอ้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 
เขาก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันน่ะนะเออ หมู่เพิ่นบ่มีก็
ย
ได้ร้อย แต่หมู่เพิ่นส่งก็ได้หลาย
เอ๊ะ
สถานการณ์
สูบักขปั้นแปะ
แม่แม่
มันมันก็
เออ
ก็เฮ็ดเราเฮ็ดเป็นเป็นเราเป็นขั้นยกยกเครื่องบ่ได้จักบาทนี่ได้เท่าละร้อยก็อันก็บ่สมควรสิเฮ็ด คันเพิ่นให้คันเพิ่นให้ลักษณะนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นดีแล้ว
พระเอกคนบดี
เขาต้องไปสร้างเย็นให้
คนเขาเป็นคนบอกถูกภาษาใจพวกนี้
ไปเอกคนบ่ดีเด้อสัว
มักกับมักบ่มักกับบ่เว้ากันซั่นเนี่ย
แม่นมักก็ว่ามัก
อี
เอ๊ะ
ไปเลย
เออมักกับมัก
ไปเอก
บ่มักก็
กับเว้าบ่มัก
คน
บ่มัก
กับบ่เว้าที่ไม่สนใจบ่
บ่ดีเด้อสัว
บ่ไม่จำเป็นข่อยต้องว่าเขาเจ้าคุยเขาเว้าข่อยเป็นร้อย
คนบักสีคนอื่น
บ่มักก็บ่มักไปเลย อืมบ่บ่มักบอกมักอยู่บ่แม่นคนมันจะไปตอแหลปานนั้น
บ่ใครบอกคนอยู่